ครับ ครับ ต้องนำเสนอ PowerPoint อันนี้นะแต่ขออธิบายไปก่อน เมื่อปี 2567 ท่านกรรมการสิทธิ์นะครับ ก็คือฝั่งซ้ายเราก็จะเห็นว่ามีการพบใกล้ๆกับ P1 สถานี P1 สะพานนวรัตน์นะครับ เราจะเอาน้ำปิงเนี่ยวิ่งอ้อมไปเนี่ยเราต้องเอาประมาณอย่างเหลืออยู่น้อยแล้วเนี่ยมันก็คงทำไม่ได้ ทำได้ยากครั้งแรกเนี่ยความสูงของการท่วมเนี่ย4เมตร93นะครับ4เมตร90อันที่4คุณอยากสร้างแก้มลิงขนาดยักษ์คุณจะไปเอาพื้นที่ตรงไหน เป็นส่วนหนึ่งของที่มีการเอามาหารือให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นเนี่ย ทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทั้งนักจนถึงปี 2567 ไม่เคยถูกลอกเลย
ริมตลิ่ง พอไปไว้ริมตลิ่งปุ๊บที่มันก็งอก
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็โดนสอบกันหมดทั้งหมดเลยไล่ไม่มีใครอยากเอามือไปซุกมัน
เพราะว่ากลัวจะเจอมัน
เพราะว่ามันยังไม่เสร็จเหมือนไป โดยที่ให้หน่วยดำเนินการเนี่ยมีทั้งหมด3หน่วย กองบัญชาการกองทัพไทยเป็นผู้ดำเนินการ อันที่2การปรับสภาพท้องน้ำโอนงบประมาณที่จะต้องดำเนินการเนี่ยไปให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งเขาได้รับอนุญาต
ดูแลแต่น้ำอย่างเดียวในกฎหมายชลประทาน
ใช่ใช่
ดูแลแต่น้ำแล้วก็
ยกก็เปิดหมดแค่6-7 โมงเองไม่ร้อนอยู่
เป็นเพราะว่าช่วงของพายุมาแล้วมันโซนภาคเหนือมันเป็นลักษณะ
รู้
แนวอะไรก็เพิ่มมากขึ้น
ไปดูฮะ เพราะว่าปี 67อะเละเทะเลยทั้ง
ได้
เพราะปี
ค่าล้างโคลนทั้ง
54ที่ผมขอนี่หว่า
อะไรอย่างเงี้ย